สวัสดีด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับช่องคริปโตเนียนพากาวนะครับ วันนี้เราจะพาซิ่งแหกโค้งกันนะครับ เว็บฟาร์มใหม่นะเพิ่งเปิดตัววันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาสอนวิธีการเอาเงินเข้ากันนะครับ วิธีฟาร์มเนาะมาดูกันก่อนเดี๋ยวผมจะให้ดูกราฟของทางเหรียญนี้ก่อนนะครับ คิคุคิโกเหรียญกิโก้กิกอะไรวะกิเคลกิโกช่างมันเอาเป็นว่าเหรียญอันนี้แหละ <laughs> โอเคครับกราฟมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตอนนี้นะมันก็ยัง sideway ขึ้นลงขึ้นลงอยู่นะครับ ใครที่จะฟาร์มเนี่ยผมไม่แนะนำให้ซื้อเหรียญของเว็บเขามาฟาร์มนะเพราะว่ามันความเสี่ยงค่อนข้างมันสูงเนาะถ้ามันตกลงมาเนี่ยตกลงมาถึงตรงเนี้ยกำไรเราก็จะหายไปนะครับ แนะนำใช้พวกเหรียญ stable coin ฟาร์มจะดีกว่าเนาะอ่ะกลับไปหน้าเว็บก่อนมาดูที่หน้าเว็บนะครับ มันก็จะมีเหรียญ BNB คู่ USDT USD นะครับ อันนี้ที่ผมแนะนำนะ เพราะว่ามันเป็น BNB มันก็เหวี่ยงไม่ค่อยเยอะเนาะ แล้วก็คู่กับ BUSD เนี่ย ราคามันไม่เสี่ยงเหมือนเหรียญในเว็บเขาอะครับ เหรียญเนี้ยมันได้เยอะจริงแต่มันเสี่ยงนะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะว่าชอบแบบไหนกันนะครับ ส่วนตัวผมก็จะฟาร์มเป็น USD เอ้ย BUSD ครับ 8,000% แต่นี้ต้องฟาร์มประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ เอ้ยต้องฟาร์ม 8 ชั่วโมงพูดผิด 8 ชั่วโมงเขาถึงจะให้เรา stake ออกมานะครับ กดเก็บเกี่ยวนะครับผม ถ้าฟาร์มเหรียญของเขาเนี่ยคือ 2 ชั่วโมง ฟาร์มครบ 2 ชั่วโมงปุ๊บ ค่อยเอาออกมาเนาะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปฟาร์มแบบอันนี้ก่อน 4 ชั่วโมง เอ้ย 8 ชั่วโมง แล้วพรุ่งนี้ค่อยออกมา ลองเดี๋ยวมาดูกัน ขั้นตอนแรกก็กดไปที่ Approve ก่อนนะครับ เอาใหม่ โอเค ผมฟาร์มคู่ BUSD นะ กดตรงนี้ปุ๊บ เสียค่าแก๊สไป ตอนนี้มันอยู่ที่ 8,000% นะ วันหนึ่งเราจะได้ 24% สัปดาห์หนึ่งได้ 300% แต่พวกนี้มันไม่จริงหรอก ไม่ถึงวันก็น่า ตรงนี้ก็น่าจะลดไปแล้วแหละเสร็จแล้วเรามากด stake นะครับ แล้วกด max ได้เลย ฟาร์มเท่าไหร่ ล่ะ จดไว้ก่อนนะ เริ่มฟาร์มนะ วันนี้ผมเริ่มที่ 340 เหรียญ 40 U BUSD นะ BUSD พอทำเสร็จแล้วผมจะปล่อยคลิปนี้ออกไปก่อนนะครับ แล้วก็คลิปอัปเดตเนี่ยจะตามมาทีหลังเนาะว่า ครบ 8 ชั่วโมงแล้วหรือว่า 1 วันแล้วเนี่ย จะได้กำไรหรือว่าขาดทุนนะครับ แบบว่าไม่ซิ่งมากเนาะ ถ้าซิ่งมากมันก็จะเป็นใช้เหรียญของ Google Coin Farm ของเขาเองนะเหรียญของเว็บเอง โอเค แล้วนี้ก็จะมีค่าฟรี 4% นะครับ คือว่าถ้าเราเข้าก็โดน 4 ออกก็โดน 4 นะ เมื่อกี้ผมใส่ไป ฟาร์มไป 340 เหรียญใช่ไหม แล้วมันลบไป 4% ตอนนี้มันเข้าแค่ 326 เหรียญ หักไปกี่เหรียญนะ เดี๋ยวดูกัน ใครจะฟาร์มนี่ต้องคิดดีๆนะ มัน ต้องฟาร์มนานนะ มันถึงจะคืน 340 ลบ 326 อ่ะหักไป 14 เหรียญ เดี๋ยวขาออกมันก็น่าจะหักอีกนะครับ ก็คำนวณกันดีๆเนาะ ถ้าใครจะฟาร์ม โอเคครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ แล้วก็มาดูหน้าฟาร์มปุ๊บ มันก็จะขึ้นตรงนี้ เราได้กี่เหรียญแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับ